ชามนี้จะเป็นเยื่อไผ่น้ำแดงค่ะ กบเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่เป็นลักษณะของเยื่อไผ่น้ำใส วันนี้จะเป็นน้ำข้นนะ อืม อารมณ์คล้ายๆกระเพาะปลานิดนึง นะ เริ่มต้นเราก็จะทำการแช่เห็ดหอมให้นิ่มก่อน นะ พอเห็ดหอมเริ่มนิ่มแล้วเราก็จะ ตุ๋นพร้อมๆกับกระดูกหมู นะคะ ระหว่างนั้นเราก็ทำการแช่เยื่อไผ่ล้างหลายๆน้ำให้หมดกลิ่นเปรี้ยวนะ ตัดหัวเยื่อไผ่และตัดเป็นชิ้นพอคำ พอกระดูกหมูเริ่มเปื่อยนะคะ เราก็จะใส่เยื่อไผ่ลงไป ปรุงรสด้วย ซุปก้อนนะ กบไม่ต้องการให้สีมัน เข้มข้นนัก แล้วก็แต่งกลิ่นด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ ไม่ต้องการให้สีมันเข้ม นะ พอเสร็จแล้วพอได้รสตามชอบใจแล้ว เอ่อ ใส่เหล้าจีนด้วยนะคะ พอเสร็จได้รสตามชอบใจแล้วก็ใส่แป้งเพื่อเพิ่มความข้น แป้งที่ใช้จะเป็นสองอย่าง คือแป้งมันสำปะหลังกับ เอ่อ แป้งเท้านะ มันจะได้น้ำลักษณะนี้ ถ้าสมมุติแป้งมันสำปะหลังอย่างเดียวมันจะหนืดนะ แล้วคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกาว จิ้ม จิ้มเอา เอาเยื่อด้วย จิ้ม มีความหยุบๆของเยื่อไผ่ นะ หวานน้ำต้มกระดูกนะคะ แล้วก็จะหอมเหล้าจีนกับเห็ดหอมด้วย บำรุงสุขภาพนะเนี่ย